ผลไม้สองอย่างนี้ช่วยให้คุณใหญ่ขึ้นได้ กับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ สูตรเด็ดเคล็ดลับคู่รักของคุณ แล้วคุณจะหมดปัญหาเรื่องเล็กๆ ดื่มเป็นประจำจะใหญ่ขึ้นทุกวัน สูตรนี้มีชื่อว่า ใหญ่ๆ ไม่เกรงใจใครดุดันเร้าใจ ไปชมวิธีทำกันได้เลยนะครับ ลุยรับรองใหญ่ตามคำขอ นำแตงกวามาหั่นเป็นชิ้นๆสรรพคุณของแตงกวามีอะไรกันบ้างไปฟังกันได้เลยนะครับ
แตงกวาช่วยอวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กล้วยมีโพแทสเซียมคาร์โบไฮเดรตและไฟเบอร์ซึ่งดีต่อการย่อยอาหาร ปริมาณสังกะสีในกล้วยช่วยเพิ่มการผลิตสเปิร์ม
กล้วยที่หั่นแล้วหนึ่งลูกเทลงไปในเครื่องปั่นนะครับ แตงกวาหนึ่งลูกก็เทลงไปเลยนะครับผม ตามด้วยนม 150 มิลลิลิตรนะครับ เทลงไป ปิดฝา แล้วก็กดสวิตช์ปั่นครับผม
สรรพคุณของแตงกวายังไม่หมดนะคะ แตงกวามีสารล้างพิษซึ่งขจัดสารพิษออกจากร่างกาย แล้วเมื่อไรจะหยุดปั่นสักทีละค่ะหัวสั่นหมดแล้วหรือโดนไฟดูดค่ะ จะได้เรียกกู้ภัยพาไปวัดค่ะ เห็นแล้วเวียนหัวค่ะ
เสร็จแล้วครับสิริเครื่องปั่นของเขาแรงครับ ก็เลยหัวสั่นหัวคลอนเอาละครับ เทน้ำลงไปนะครับผม ดื่มแล้วจะใหญ่อย่างแน่นอน สูตรนี้ครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับ รับรองจะติดใจนะครับผม เครื่องดื่มนี้จะทำให้คุณกระชุ่มกระชวย คืนนี้คุณจะเป็นราชา รับรองคู่รักของคุณจะร้อง ว้าว พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันใหญ่จริงๆลองไปทำตามกันได้เลยนะครับ